แล้วด้านบนมีป้ายความเร็วไหม
มีห้าสิบ
เออ แล้วเราคิดว่าจะมีใครขับเกินห้าสิบไหม
โอ้ยเกินอยู่แล้วครู
โดยเฉพาะหนูอะเนาะ ตอนที่มาเวรดึกแล้วมันโล่งๆอ่ะ
เอ้ยไม่โล่งมันไม่ค่อยโล่งอะครูมันต้องติดไฟแดง
อืม แล้วไฟเขียวข้างหน้าเราต้องเลี้ยวด้านไหนคะ
เราต้องเลี้ยวด้านขวา
อย่าหักหลบนะ แค่ชะลอให้เขาไปแค่นั้นเองค่ะ ไฟเขียวเห็นตั้งแต่ไกลขนาดเนี้ย มีโอกาสที่จะเหลืองและแดงที่เราไหม
มี
อืม แล้วเขามาใกล้เรา เออ นี่แหละต้องชะลอให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เลี้ยวหักศอกค่อนข้างยากหน่อยนะคะ
เออ
แล้วก็ชะลอไว้ด้วยนะคะ
อ๋อสิบห้า
เออ แตะเบรกแล้วก็ปล่อยเบรกน้อยๆ แล้วมองพี่เสื้อม่วงไว้ค่ะ เสื้อม่วงคนนั้นเขามัดผมหรือรวบผมคะ เสื้อม่วงไม่ใช่ขอบฟุตบาทค่ะ เสื้อม่วงอยู่นู่น
อ๋อมัดผม
มัด โอ้ ตอบแค่นี้ไม่ต้องตอบแล้วค่ะ เห็นถ้าขนาดนั้นแหละ
มัดผมอ่ะ
เราควรจะเตรียมเลนซ้ายหรือขับไปเลนนี้คะ
อ่าเราต้องขับเลนนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวเข้าที่จอดตรงเนี้ย
อืม
แต่ว่าจริงๆมันก็มีลานจอดนะครูแบบ
แต่ว่าจริงๆอะนะ
ข้างตรงวัดอะเออ
จะได้เห็นเราค่ะ มีใครมาในกระจกนูนไหม
ไม่มีนะ
เออ พอกระจกเลยมุมเนี้ยค่ะ ให้เราหมุนหมดได้เลยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็มองไกล มองอย่ามองพื้นนะ มองไกลไปที่สติกเกอร์มืดๆตรงนู้นนะคะ ที่ผนังตรงนู้นนะคะ เออ มองยาวๆไว้ อย่าไปมองขอบพวกนี้ค่ะ พอสี่ล้อถึงทางราบ standby ที่เบรกไว้ แล้วก็ต้องรอรับบัตรกับเขา
ตรวจบุคลากรเหมาจ่าย
เออ หมอจ่ายอะไรล่ะอ่า
แล้วยังไงวะไม่ไม่เคยอ่ะ
แล้วก็ชะลอไว้ ชะลอไว้ลอง ลองถามครูว่า พี่คะ อย่างเงี้ย หนูต้องทำยังไงกับชีวิต
เออ โทษนะคะหนูมาจอดรถหนูเป็นพนักงานหนูต้องยังไงมั่งอะคะอ๋อ
เออ เอาขึ้นถูกอันนี้เราเก่งมากเลยนะเนี่ย ดูทางขึ้นนะคะ มันน่าจะใช้การขึ้นลงทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง
อืม
เลี้ยวเก็บหน้ารถให้ได้เนี่ย รอที่เบรกไว้ก่อนนะคะ พอกระจกเลยตรงเนี้ยปุ๊บปล่อยเบรกแล้วก็หมุนหมดก่อนอย่าเพิ่งเร่งอะค่ะ เออ พอจะขึ้นเนี่ยค่อยเร่งเบาๆ แล้วมองคันที่อยู่ด้านซ้ายไว้ว่าฉันจะตรงกับคันนี้เท่านั้น แล้วดูกระจกนูนมีใครมาไหมอย่างเงี้ย
ไม่มี
เออ แล้วไปช้าๆ พอกระจกเลยปุ๊บเนี่ยค่ะ ให้เราหมุนแต่ไม่ต้องอัดคันเร่งเยอะ เออ หมุนให้หมดเลยค่ะแต่เบรกไว้
อุ้ยเชีย
<laughs> เฉียดแต่ไม่เฉียด หมุนซ้ายให้หมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมารอตรงคันนี้ก่อน
โอ้
เห็นไหม เขาไม่รอ รู้ว่าไปไม่ได้แล้วยังไม่รอนะคะ แล้วมองคันนี้ไว้ แล้วหยุดนิ่งๆเลยค่ะ หยุดนิ่งๆดูว่าเขาไปได้ไหม ถ้าไปได้ปุ๊บเราคืนล้อเราจะได้ออกได้ค่ะ แล้วไม่ต้องเร่งเยอะค่ะ มองไกลไปข้างหน้าค่อยๆไป มองถังดับเพลิงไว้ค่ะ มองถังดับเพลิงไว้ เราจะเห็นทางออกค่ะ เนี่ย แล้วถ้าสวนเลนกันก็ต้องคิดแล้วถ้าใครสวนมาปุ๊บฉันจะหลบตรงไหนให้เขาได้
อืม
เออ เพราะตอนนี้เราใช้เลนรถสวนอยู่ ก็คือใช้เลนเขาอยู่
อืม
เออ แล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ค่ะ คนอื่นจะได้เห็น
เอ้ามันย้อนสอนเหรอเนี่ยหรือมันยังไงวะเนี่ย
มันไม่ย้อนแต่เขาจอดขวางกันอยู่ตรงนี้ไงเลนตัวเองนั่นน่ะโอ้ยกระจกนูนมีใครมาไหม
อ๋อ อ๋อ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 ไม่มี
เออ แล้วมองไกลค่ะ ตรงกับรถคันด้านซ้ายสุดเสมอ มอง ฮอนด้า เขาไว้ค่ะ แล้วมองกระจกนูนมีใครเคลื่อนไหวด้วยไหม ณ จุดจุดนี้นะคะ
ไม่มี
เออ พอกระจกเลยปุ๊บขึ้นไปช้าๆ อย่าพุ่งไปแบบเข้ามาเหมือนเมื่อกี้ กระจกเลยปุ๊บหมุนเลยค่ะ แล้วมองไกลเลนซ้ายเราไปได้อีกไกลไหม ถ้าไปได้อีกไม่ไกลก็คืนล้อไปอยู่เลนขวาแล้วมองยาวไปข้างหน้า แล้วไม่ใช่แค่มองว่าล็อกเลนแล้วใครจะสวนเลนไหมนะ ดูว่ารถที่เรียงแถวเขาขยับหรือเปล่าเพื่อจะเตรียมออก ถ้าเขาโดนเสาบังอยู่เขาก็ต้องยื่นหน้ามาก่อนเพราะเขาไม่เห็นเราค่ะ
อืม
อืม แล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายยังคะ
อืม
เออ แล้วดูด้านบนมีใครกำลังจะลงมาไหม เห็นไหมเป็นทางโปร่งขนาดนี้
ไม่
ไม่ไม่ดูดูไม่ทัน แล้วก็มองคันซ้ายสุดเหมือนเดิมค่ะต้องตรงกับป้ายทะเบียนเขาในกระจกมีใครมาไหม
ไม่มีค่ะ
เออพอเลยตรงนี้ปุ๊บขึ้นไปช้าๆระวังเจอเหมือนเมื่อกี้แล้วมองก่อนสายตามองก่อนค่ะว่ามีใครมาหรือเปล่าเออมองยาวทะลุไปถึงตู้ดับเพลิงเลยค่ะ เออนี่เลย ไม่ใช่ตู้ดับเพลิงไอ้เนี่ยคันสีขาว
อุ้ยวันนี้มีที่จอดด้วยอ่ะ
มันต้องมีอยู่นะมันเป็นวันหยุด
อ๋อเออ
ขึ้นไปให้สุดนะคะแล้วไปหยุดที่ชั้นบนนะคะ
โอ้ยชั้นเก้าชั้นสิบสองอะไรเลยนะครูโอเค
อ้าวคุณมาเรียนค่ะคุณไม่ได้มาทำงานนะคะ
เออก็จริงอืมโอเคค่ะครู
ฉันคุยกับใครนะ
<laughs>
คน เนี่ยแล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยพอเริ่มไม่กลัวแล้วจะเริ่มซิ่งแล้วแล้วเดี๋ยวไปป้าแหมกับคนอื่นก็อีกแล้วดูกระจกนูนไหมคะ
มีดูค่ะ
เออแล้วไปช้าๆให้เห็นทางก่อนเราถึงจะไปต่อได้มองยาวๆค่ะอย่ามองตามรถมองแค่ช่องว่างที่เราไปได้เสมอ ช่องว่างมองได้ไกลแค่ไหนเนี่ยคุณเริ่มซิ่งเลยเห็นไหมเมื่อกี้คุณยังแค่ปล่อยเบรกแล้วให้มันกระดึบกระดึบเลย
<laughs>
ผ่านมาไม่ถึงสิบวินาที ฉันจะทำยังไงกับนักเรียนกลุ่มนี้ดิฉันไม่ ปกติเจอที่จอดนี่เราต้องเปิดไฟเลี้ยวอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ
อืมแล้วตอนเหวี่ยงหน้ารถขึ้นไปไม่ได้ดูกระจกขวาเลยถ้าเป็นในห้างจริงๆอย่างเงี้ย
ฮะ
คนอื่นก็ตอนที่เราเหวี่ยงหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้ดูกระจกขวาเลยว่ามีใครกำลังจะตรงไปหรือเปล่าจะอ้อมคุณไปหรือเปล่าพานักเรียนไปอนามัยงามเจริญเลยเพราะแต่ละคนทักษะไม่มีใครเอื้อมถึงตรงนั้นเลย
อะไรนะ อะไรนะคะ อ๋อ ทำไมอ่ะ
คุณได้สิทธินั้นนะคุณนักเรียน
โอ้ยครูหนูไม่ดีใจเลยอ่ะ
ไม่มีใครดีใจกับดิฉันสักคน
หนูควรดีใจไหมเนี่ย
ไม่มีหลายคนบอกพี่ว่าต้องแปลกๆแล้วล่ะค่ะถ้าพี่ได้สิทธินั้นน่ะ
ฉันดิครู
เดี๋ยวเราไปจอด บี หนึ่ง ให้หน่อยค่ะ
อ๋อมีหนึ่งอุ้ยมีที่จอดเลยว่ะ
โอ้โห ก็ทำไว้เลี้ยงปลามั้งมุมนั้นน่ะ โอ้
มีที่จอดด้วยเหรอ
ใช่แล้วเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นช่องตารางก็คือจอดขวางได้ด้วยอีก
โอ้ย my god
อืมก็มีความไหวพริบดีมากๆลงไปเราจะเจอชั้นจอดชั้นที่เท่าไหร่คะ เมื่อกี้ต้องดูมาแล้ว
ไม่ดู
เออ
แปด เอ หรือเปล่า
นี่ซื้อหวยหรือว่าบอกชั้นที่ถูกต้องอะ รอเขาล็อกเลขอย่างนี้เหรอให้มันตรง แปด เอ อย่างเงี้ยนะ
เอาจริงหนูยังไม่รู้เลยอะว่าชั้นนี้เอา เจ็ด บี เว้ย
<laughs> ถูกต้องไหนลองบอกกับเพื่อนดิแกเดี๋ยวไปเจอที่ชั้น เจ็ด บี ดูดิว่าเขาจะมาถูกไหม
เออจริงเขาบอกหนูว่ามีสิบสองชั้นน่ะครู
ก็อาจจะไปจอดที่เลข ดี สิบสอง พอดีอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะสิบสองแหละชั้นเนี้ย
เออ หนูก็ถาม
เพราะทุกคนจะดูแค่ช่องที่ตัวเองจอดไงฮะไม่ได้ดูทั้งหมดว่ามันมีไล่มาหนึ่งสองสามสี่
เออ นั่นดิ
นี่แหละมนุษย์ที่ทำงานโรงพยาบาลแล้วทุกคนเอามาฝากชีวิตไว้กับพวกเราอ่ะ
เออเขาก็ดูเออเขาก็คงกลัวเราแหละเนาะ
น่ากลัวแหละอันแน่ชะลอเปิดไฟเลี้ยวเป็นไงทุกคน โอ้โหที่สุดในรุ่นแล้ว เลี้ยวกินเลนไปทีแก้เขิน
<laughs> ครู
อืม นี่มองซ้ายนี่ถือว่าถูกต้องนะฮะ เลี้ยวเต็มเต็มเลยไม่มีใครเต็มคาราเบลนี่ไงที่เขาบอกกัน <laughs> แต่ถ้าเป็นคุณนัทคุณนัทจอดเก่งแล้วคุณนัทก็จะจอดช่องนี้ใครก็มาชนฉันไม่ได้ ต่อให้มือใหม่ถอยไม่เก่งก็กระแทกฉันไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม อื
ก็ต้องแลกกันมาคุณมีความปลอดภัยแต่ก็ถอยยากหน่อยเพราะมันมืดนะฮะ
ม อืม
อืม ถนนมันโล่งเกินไป
Oh my
แต่มันเคยชินที่จะแย่ล้วงไปตรงนั้น ใจมันไม่ได้อยากล้วงนะแต่สมองมันจำมาแล้วแต่ครั้งแรกว่าอ๋อตรงนี้ต้องเฉียดเฉียดใช่ไหม เนี่ยสมองเรามันมันตลกมากอะเราทำอะไรครั้งแรกอะมันจำได้หมดเลยอะ แล้วพอจะมาปรับมันใหม่นะมันไม่ค่อยแล้วมันดื้อแหละมันดื้ออินซูลินแหละไม่เอาก็ทำอย่างนี้มันยังผ่านไปได้นี่ไม่เอาอะไรล่ะทำของใหม่ไม่เอา
เออ เออนั่นดิครูทำไงดี
อืม มันทำไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่อะสิ
เขาคุยกับใครคะทุกคน
เฮ้ย
เขารู้นะว่าซ้ายก็น่าจะใกล้คันนั้นแต่ถ้าไม่ซ้ายเดี๋ยวก็ล้วงไม่ได้อีก เอาวะคันนี้มันคงไม่ขยับหรอกบังเอิญคันนั้นเพิ่งให้คีโมเสร็จเท้าลั่นปล่อยเกียร์ว่างปุ๊บไหลมากระแทกกันนิดนึง นี่จอดนานเห็นไหมโดนล็อกล้อแล้วนะคันนั้นน่ะ
อืม
เป็นไง
เขาจอดจนฝุ่นขึ้นแล้ว
นั่นไง แถวนี้ล็อกล้อแบบ safe มากนะมีกระดาษมากั้นให้ด้วยเดี๋ยวเขาฟ้องล้อแม็กอีก
อืม
อืม
หนูว่าเขายังอยู่ที่นี่อยู่หรือ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงเขายังอยู่อยู่ไหมที่ไม่เขาล็อกล้อเนี่ย
เขายังอยู่ในรถค่ะ
ที่มันแบบว่าเป็นแบบเนี้ย
แต่ถ้าไม่มีรองเท้าอยู่ข้างๆระเบียงก็น่าจะไม่ใช่เขาอะค่ะเขาน่าจะอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ
เฮ้ย
คิดดูดีมารักษาตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยแล้วก็โดนล็อกล้ออีก เศร้าไหม
นั่นดิ
อืม เนี่ยถ้ารถคันหน้ายาวๆคุณจะมาจอดมุมที่เขาเลี้ยวขึ้นเลี้ยวลงไหม
ไม่ควร
เออ Ford Raptor ดุดันไม่เกรงใจใคร
<laughs>
อันนี้คุณมีความปลอดภัยหรือว่าคุณไม่มีแรงจะเหยียบคันเร่งคะ
หนูไม่รู้เลยอะ <laughs> ครูเดี๋ยวเผื่อรถมันออกมันไม่มีไฟหรอก
อ๋อเผื่อรถเลี้ยวทิ่มขึ้นมาหาคุณก่อนดีกว่าไหมคะ
ยังไม่มี
โอเค บางทีเขาอาจจะแอบรอดูสิคะว่ารถมันไหลไหมเนี่ยจอยอยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนเราอ่ะ
เออนั่นดิ
โอ้กว่าจะมองขวาไปเนาะอีตรงเนี้ยอีอีกำแพงเนี่ยชอบจังเลยเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้เอาไหมส่งให้ทางไลน์เอาไปไว้จ้องกลางคืน ตอนขับจะได้ไม่ต้องมองมาแล้วอะ มองทุกอย่างแหละที่มันจะแบบ
ไม่ใช่ทาง
อ่าใช่
โอเค หนูตอบให้เลยเนี่ยอะ <laughs> ครู
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะตัดลง TikTok จัดการหน่อยนะคะเนี่ยเขาอยู่ตรงศิริราชนะคะคนนี้
โอ้ โอ้อย่าเลย
อืม ที่มันเลี่ยง
หนูว่าคนที่ด่านี่เขาก็ต้องเคยทำแบบนั้นนั่นแหละ
นี่ เขายังด่าดิฉันเลยค่ะว่า
จริงเหรอ
สอนอ่ะตามระเบียบทุกอย่างตัวเองขับเองอ่ะทำได้หรือเปล่าเหอะ
อ๋อ อ๋อเหรอจริงป่ะคร
ใชู่ เราก็เลยแบบนิ่ง
แต่หนูว่าครูทำได้แล้วล่ะเชื่อหนูดิ
มันก็ต้องละอายใจนะถ้าสอนอีกแบบแล้วทำอีกแบบ
ก็นั่นน่ะสิครู
ขนาดขับรถยังต้องแบบเฮ้ยเส้นทึบไม่ได้เดี๋ยวใครจำได้ไปไหนๆกำลังกดตังอยู่มีอะไรเหรอคะผมดูคลิปครูตลอดเลยครับ อ๋อเขามาทักเราเฉยๆเหรอ เพราะฉะนั้นเราจะไม่กล้าออกนอกกรอบเลยอ่ะอืมไม่งั้นเดี๋ยวเขาเห็นเอ้าทำไมครูสอนแบบเนี้ยครูปาดมาแย่งช่องจอดหนูอย่างเงี้ย
อืม
อืม ต้องแย่งกับคนนี้แหละ
ฮะ
แต่เรานี่แหละ
คนไหนอะ
เรานั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ คุณนัทเคยไปจอดที่ปั๊มอ่ะแล้วเล็งไว้ดิฉันจะจอดช่องเนี้ยรอคนถอยหลังมีแก๊งสาวสาวสาวสามคนมาปุ๊บ
อ๋อเสียบเข้าไปเลย
เสียบหน้ารถเข้าไปเลย เราก็แบบ โอเค เฮ้ยทำไมกระจกมันเลอะจังเลยคะเดี๋ยวคุณนัทช่วยนะคะ เห็นไหม มันเลอะแล้วเราได้เติมน้ำฉีดกระจกบ้างไหมคะ
เติมมาเมื่อเช้าค่ะ
โอ้เติมจากฝากระโปรงหน้าหรือฝากระโปรงท้ายคะ
ฮะ อะไรนะคะ
น้ำเราเราเติมฝากระโปรงหน้าหรือฝากระโปรงท้ายคะ
ฝากระโปรงท้ายมีด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะ
<laughs> คร
แล้วเราสงูสัยทำไมคะแล้วมันหยุดแล้วคุณไปเล่นมันทำไมคะ
เอาเหรอมันอยู่แล้วเหรอ จริงปะเนี่ย
จริงดิ
เอาจริงปะ
ถ้าเราฉีดน้ำฉีดกระจกอะค่ะมันจะปัดออโต้เองแล้วมันก็จะหยุดไปเองแต่เนี่ยคุณไปทำให้มันไม่หยุดแล้วตอนเนี้ย
เอ้า จริงปะ จริงปะ
แล้วคุณก็ยังล้วงที่เดิมอีกแล้วนะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยแม่เนี่ยน้องไม่หยุดแล้วเนี่ยไปทำน้อนไว้เนี่ย
นั่นดิ เอาจริงดิทำ
อืม
ตายแล้ว
ขับไปปัดไป
อ่า
ไฟเลี้ยวของเรามีทั้งหมดกี่ดวงคะรถคันนี้
ไฟเลี้ยวของเราไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่า
จอด
อะ ไฟเลี้ยวเนี่ยเวลาเราเปิดปุ๊บมันกระพริบกี่ดวงคะทั้งหมด
ก็ สองดวงเหรอ
ข้างหน้ามีกี่ดวง
ข้างหน้าอ๋อข้างหน้ากับข้างหลังสี่ดวง
ไม่ได้มีหกเหรอคะ
เอ๊ะ หกอ๋อไฟเบรกเหรอคะอะไรอะครูหกเหรอ
ไฟเลี้ยวไงไฟเลี้ยวมันมีหกหรือมีสี่ดวงข้างหน้าสองข้างหลังสองเหรอ
ไฟเลี้ยว สี่ อืม
แล้วข้างๆรถเรามีไหม
มีตรงกระจก
อ้าวแล้วรวมเป็นกี่ดวงล่ะ
อ๋อหก
โอ้นี่ไงพวกล้วงๆเนี่ยเป็นรอยคูดอยู่นั่นนะฮะ
<laughs>
โอ้
เฮ้ย
ใช่ไฟเลี้ยวคุณมีหกดวงอะคุณนักเรียน
อย่า
เมื่อไหร่จะมองปลายทางว่ามีใครกำลังจะกระแซะมาหาเลนเราไหมนี่ก็